สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินบนเกาะช้าง เนื้อที่ 1 ไร่โฉนด 2 แปลงติดกันค่ะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม ตั้งอยู่บ้านสลักเพชร ตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ที่ดินด้านหน้าเป็นด้านยาวค่ะ ยาวถึง 57 เมตร ติดทางสาธารณะทางลูกรัง ซึ่งห่างจากทางคอนกรีตเข้ามาเพียง 150-200 เมตร ด้านกว้างของที่ดินประมาณ 30 เมตร ห่างจากถนนทางหลวงชนบทประมาณ 700 เมตร ใกล้เคียงมีเพื่อนบ้านชุมชนค่ะ มีโรงเรียนร้านสะดวกซื้อชื่อดัง ร้านอาหารและจุดแลนด์มาร์คบนเกาะช้างหลายแห่งค่ะ และยังใกล้กับเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้ ทั้งหมดนี้อยู่ในรัศมีไม่เกิน 1 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งห่างจากทะเลเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น ภายในที่ดินถมสูงเสมอถนน ไฟฟ้าหลวงพร้อมใช้งานมีขุดเจาะบ่อบาดาลไว้ 1 บ่อในที่ดิน ซึ่งบนเกาะช้างบ่อบาดาลถือว่าสำคัญมากๆนะคะ เรามีในที่ดินแล้วค่ะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และยังมีผลไม้ออกลูกออกผลให้ได้ทานกันทุกปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมังคุด รองกอง มะไฟ ออกผลออกลูกดกทุกปี รอบเขตแดนมีรั้วลวดหนาม เสาคอนกรีตล้อมไว้รอบที่ดินเรียบร้อย เขตแดนชัดเจน ที่เราเห็นเป็นสิ่งปลูกสร้างในที่ดินเป็นครัวปิ้งย่างบาร์บีคิวนะคะ ไว้สำหรับให้ครอบครัวได้มาสังสรรค์พักผ่อนกางเต็นท์นอนกันค่ะ ถือว่าเป็นที่ดินสวยที่พร้อมสร้างบ้านพักตากอากาศ บนเกาะช้างบรรยากาศดีค่ะ สร้างบ้าน2ชั้นยังเห็นวิวเขาสวยงาม รายล้อมด้วยสถานที่ท่องเที่ยวและสถานอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ใกล้กับป่าชายเลนสลักเพชรเดินทาง 5 นาที ห่างจากน้ำตกคีรีเพชรอยู่ที่ประมาณ 7 นาที ห่างจากชมรมเรือมาดบ้านสลักคอกนะคะสำหรับนั่งเรือชมป่าชายเลน นั่งเรือชมวิถีชีวิตของชาวเกาะเดินทางเพียง 8 นาทีเท่านั้น ห่างจากน้ำตกธารมะยม น้ำตกขนาดใหญ่ของเกาะช้างเดินทางประมาณ 15 นาที ห่างจากศูนย์การค้าชื่อดังทั้งสองแห่งของเกาะช้างจะอยู่ที่เดินทาง 39-41 นาทีค่ะ และห่างจากหาดทรายขาวที่ประมาณ 36 นาที เจ้าของต้องการขายด่วนค่ะ ขายในราคาขาดทุนจาก 3,500,000 บาท เหลือเพียง 2,990,000 บาทค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่สามารถซื้อเก็บไว้สร้างบ้านพักตากอากาศในอนาคตบนเกาะช้างก็หายากแล้วนะคะ สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ